สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ตุลา54 นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาจำนวนเต็มบวกที่ทำให้1กำลัง2บวก2กำลัง2บวก3กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง2หารด้วย1คูณ2บวก2คูณ3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ1คูณ n มีค่าเท่ากับ231หารด้วย228โอเค ในข้อนี้นะครับ <coughs> สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือข้างบนเนี่ยมันยังเป็นจุดๆๆแล้วมันเป็นเหมือนเป็นอนุกรมซิกมาป่ะ ถ้าพี่แบงค์เข้าใจไม่ผิดมันคืออนุกรมซิกมา แล้วข้างล่างนี้มันเป็น1คูณ2 2คูณ3มันเป็น n ลบ1คูณ n แต่ข้างล่างมันแปลกๆอะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราแทน n เท่ากับ1เข้าไปเนี่ย พจน์แรกของมันเนี่ย มันต้องออกมากลายเป็น1ลบ1คูณ1อะ แต่มันได้0คูณ1เพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้เขาให้มาเป็น1คูณ2เนี่ยเขาละให้มาว่ามันคือพจน์ที่2เลยปะครับ เพราะอะไร เพราะตัวนี้0คูณ1มันก็มีค่าเท่ากับ0เขาก็เลยไม่เขียนตัวแรกตัวนี้มาให้ ซึ่งเขียนหรือไม่เขียนผลลัพธ์ก็ได้เท่ากัน นะครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์ลองมาเขียนเต็มๆดูก่อนก็คือจริงๆแล้วตัวนี้มันคือ1กำลัง2บวก2กำลัง2บวก3กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง2หารด้วย0คูณ1บวก1คูณ2บวก2คูณ3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n ลบ1คูณ n มีค่าเท่ากับ231ส่วน228ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าเวลาเจอสิ่งที่เป็นจุดๆๆให้พยายามยุบเข้ามาอยู่ในรูปของซิกมาก่อน นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราบอกว่าข้างบนเนี่ยมันคืออะไร มันคือซิกมา i กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง n ถูกไหมครับ มันคือการเอาพจน์ a n มาทำซิกมาเข้าไป เห็นไหมครับว่าถ้าพี่แบงค์ค่อยๆแทน1แทน2แทน3จนถึง n เนี่ยออกมามันก็กลายเป็นตัวนี้ปะ และข้างล่างตัวนี้คือ an ของชุดข้างล่าง พี่แบงค์เรียกมันว่า bn ละกันนะ มันคือของชุดข้างล่าง มันก็กลายเป็นซิกมา n ลบ1คูณ n ของ i เท่ากับ1ถึง n เหมือนกันปะครับ โอเค พี่แบงค์ต้องเปลี่ยนเป็น i เนอะ i ลบ1คูณ i มีค่าเท่ากับ231ถึง228นะครับ ทีนี้พอพี่แบงค์เห็นซิกมา i เนี่ยพี่แบงค์ขอนึกสูตรขึ้นมาก่อนละกัน สูตรของมันมันมีอะไรบ้าง ซิกมา i เท่ากับ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n สูตรคือ n คูณ n บวก1ส่วน 2ซิกมา i กำลัง2คือ1กำลัง2บวก2กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n กำลัง2มีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ทั้งหมดส่วน6ซิกมา i กำลัง3คือ1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n กำลัง3หารด้วย ไม่ใช่หารด้วยสูตรมันคืออะไรครับ มันคือ n คูณ n บวก1ส่วน2แล้วทั้งหมด กำลัง2หรือก็คือการเอาตัวซิกมา i มายกกำลัง2แล้วพี่แบงค์ยังเคยให้ไว้ว่าซิกมาเลขคี่ มีค่าเท่ากับจำนวนตัว ยกกำลัง2ส่วนซิกมาเลขคู่ มีค่าเท่ากับจำนวนตัว คูณกับจำนวนตัวบวก1ป่ะครับ พวกนี้คือสิ่งที่พี่แบงค์ให้ท่องไว้แต่ในข้อนี้เนี่ย โอเคพี่แบงค์จะใช้ข้างบนเนี่ยใช้สูตรตัวนี้ได้เลยล่ะใช่ไหม แต่ประเด็นคือข้างล่างเนี่ยซิกมากระจายการคูณได้ไหมครับ ซิกมาอยู่ดีๆแจกเข้าไปให้2วงเล็บได้ไหม ซิกมามีคุณสมบัติเพียงแค่ว่า สามารถกระจายการบวกการลบได้ซิกมา fi ลบ gi ไม่ว่าจะบวกหรือลบสามารถกระจายออกมาเป็น f ซิกมา f บวกลบซิกมา g แต่ไม่สามารถการทำการกระจายการคูณหรือการหารได้ดังนั้นข้อนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์จะทำก็คือของข้างล่างเนี่ย พี่แบงค์แจกแจงการคูณของมันไปก่อนธรรมดาคือแจกแจงแบบพหุนาม ตัวนี้ข้างล่างก็เลยกลายเป็น i กำลังสองลบ i ป่ะครับ เหมือนกับเอาตัวนี้ คูณกลับเข้ามา แล้วพี่แบงค์ถึงใช้สูตรของการกระจายผลบวกซิกมาได้ ข้างบนก็คือซิกมา i กำลังสองข้างล่างคือซิกมา i กำลังสองลบซิกมา i มีค่าเท่ากับ231ส่วน228อยู่ โอเคไหมครับ หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็เริ่มแทนสูตรละ โอเคเราจะมาแทนสูตรกันซิกมา i กำลังสองเมื่อกี้บอกไว้ว่า ตัวนี้นะ มันคือ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย6และข้างล่าง กำลังจะทำตัวนี้ก็คือ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ทั้งหมดส่วน6เช่นกัน ถัดมาคือกำลังจะทำซิกมา i เฉยๆ สูตรคือ n คูณ n บวก1ส่วน2เมื่อกี้เขียนสูตรให้หมดแล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นพี่แบงค์ทำอะไรต่อ พี่แบงค์เห็นตัวนี้มี n คูณ n บวก1 n คูณ n บวก1 n คูณ n บวก1ดึงตัวร่วมตัดกันได้ไหมครับ ดึงตัวร่วมตัดกันได้ไหม ได้ ตัวนี้ดึง n คูณ n บวก1จริงๆส่วน6ตัวนี้พี่แบงค์ดึงส่วน2ออกมาด้วยได้ไหม เพราะว่าถ้าดึงส่วน2มันจะได้มาตัดกับข้างล่างได้ ข้างในนี้ก็เลยเหลือ 2n บวก1ส่วน3อันนี้คือของข้างบน ข้างล่างล่ะ ดึง n คูณ n บวก1ส่วน2ออก ข้างในนี้ก็เลยเหลือ 2n บวก1ส่วน3ลบกับ1เฉยๆ แล้วปรากฏว่าตัวนี้ก็ตัดกันทิ้งได้ทั้งยวง โอเค ตัวนี้ก็เลยเหลือ 2n บวก1ส่วน3หารกับ 2n บวก1ส่วน3ลบ1พี่แบงค์ทำคอรนอก็คือลบ3ส่วน3มีค่าเท่ากับ231ส่วนด้วย228ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 2n บวก1ส่วน3หารอยู่กับ 2n ลบ2นะครับ ส่วน3งั้นส่วน3ตัวนี้ก็ตัดกันทิ้งได้สิ จริงไหม เท่ากับ231ส่วน228แล้วพี่แบงก์ก็คูณไขว้ กลายเป็น228คูณกับ 2n บวก1มีค่าเท่ากับ231คูณกับ 2n ลบ2คูณเข้าไปกลายเป็น4 5 6 n บวก228มีค่าเท่ากับเอา2คูณ231กลายเป็น4 6 2 n ลบกับ4 6 2เพราะฉะนั้นย้ายตัวนี้ไปลบ462เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 6n ถูกไหม อันนี้เอามาบวกกันบวกกับ462ได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ยช่วยด้วย228บวก462กลายเป็น690ถูกไหมครับ ดังนั้นย้ายแม่6ไปตัด690หารด้วย6 n เลยได้เท่าไหร่เอ่ย115คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ115ครับ เขาถามหาอะไร เขาถามหาจำนวนเต็มบวก n ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ115สูตรพวกนี้นะครับข้อนี้เนี่ยสูตรเรื่องของซิกมาพวกนี้แถวๆนี้ ต้องจำให้ได้ให้หมดแล้วก็พวกคุณสมบัติการกระจายการบวกการคูณ การบวกการลบโอเคเดี๋ยวแถมให้นิดนึงละกันถ้าเป็นการกระจายค่าคงที่ได้อะไรเอ่ย ซิกมา c ได้ c คูณ n อย่าลืมนะครับให้อีกตัวหนึ่งเป็นกลุ่มของสิ่งที่ต้องจำให้ได้ให้หมด โอเคนะครับ